แก๊งย้วยของเรา
กูไม่เล่นด้วยกูงอน ไอ้แจ๊คอย่าไอ้แจ๊คกูจะปล่อยเบาไหน
สวัสดีครับทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่The Ska Game ครับวันนี้ก็มาในเกม Gang Beasts นะครับสวัสดีชาวโลกฉันคือ เขาเรียกว่าแก๊งดับเพลิงป่ะแก๊งดับเพลิงพูดเรื่อง การทำงานเป็นทีมพวกเรานี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่ตัวกูอยู่ไหนอะ ตัวกูอยู่ไหนอะ
เอ้า
กูไม่ช่วยด้วยกูจะทืบให้หมดได้
นี่แหละ สอนพี่หน่อย
มาแล้ว
อย่าให้เป็น
พี่ลงไปพี่ขึ้นมาด้วย
แล้วกูรอดด้วยเอ้ย แล้วกูรอดด้วยว้า
เฮ้ย ชนะเฉย พี่เป็นอะไรดีวะเอ้ยเอาอะไรดีเราหัวเบอร์เกอร์ไอ้หัวเบอร์เกอร์เว้ย ยกมือแล้วไปด้วยกันผู้มนุษย์ย้วยมาครับมาแก๊งย้วยของเราป่ะ แก๊งชาวย้วยเราจะไปสู้ นี่พี่ติดปีกแล้วพี่ติดปีกแล้ว นี่ต่อยหน่อยต่อยหน่อยนี่เข้าไป พี่ยกใครวะเนี่ยเอ้ยหัวหลุดหัวหลุดเฮ้ยใครก็ได้เก็บบวกให้พี่หน่อย
ไอ้แจ๊คอย่าไอ้แจ๊ค
เฮ้ย
นี่แหละนี่ยกอ
ไปพี่ เอาพี่ไปทำไม
เอาชูขึ้นชูมือขึ้น
เอาพี่ลงเอาพี่ลง
ขอโทษเดี๋ยวนี้ไป
มันเป็นเหนียวยังวะไอ้ตัวนี้เอ้ยอย่าจับพี่
เกมนี่แหละแข็งแกร่งที่สุด
เอ้า <laughs> สละชีพต่อยไม่ได้พี่ปล่อยมันปล่อยพี่ต่อยมันเองเฮ้ยให้พี่ได้เกิดหน่อย นี่ต่อยดิ หูขวาครับเฮ้ยโดนลุมเหรอเอ้ยโอ้โหต่อยที่อัดกำแพงอ่ะ จ้วงมันอุ้ยใส่ซอกเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
อุ้ยโดนลาก
หลุดได้หลุดได้เอาดิ วิ่งหนีก่อนดิ มันตกเอง
เฮ้ยพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คผมพี่มาร์ค ปล่อยผม
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปล่อยพี่ลง พี่ยกคนไปเลยอย่าตบหัวพี่
เย็นนะ
เดี๋ยวบวกหลุด
เด็ก
ไป เฮ้ ไปแล้ว
ปล่อยพี่
ไปพี่ เอ้ยไอ้บ้า
ไปด้วยกัน
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลัก
เดี๋ยววิ่งเข้าไปหมัดขวาเลยนะโป้เข้าไปนี่ไงเจอหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาน็อกแล้วมันน็อกแล้วเฮ้ยมันลุมพี่มันลุมพี่ นั่นแหละ เดี๋ยวพี่จับมันเองลงไปซะ จับมัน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 เฮ้ย อุ้ยมันโยนแบบ นั่นแหละปล่อยมันเข้ามา เอ้ยแก๊งชาว พังล็อกพังล็อกเหรอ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 นี่เอาไป
นั่นแหละสวย
เอ้ยลงมาแล้วโอ้โหเป็นทีมเฮ้ยมันลื่นเหรอ มาร์คต่อยหัวมันดิ
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
อย่าโดดลงไปเองนะ ดันมันลงไปมันลงไปลงไปลงไป โอเค เอามันไปบดเหรอ เดี๋ยวพี่ต่อยมันเองไม่ยากไม่ยาก เอา
ไปกันแล้วไม่ยากไปก่อน
เอาใครบดใครบดเอ้ยพี่โดนบด เก็บหมวกพี่ไว้ให้หน่อยเร็วมันมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันตามมาแล้วขอไปก่อน มันตีหลังพี่อยู่เนี่ย มันตีหลังพี่อยู่เอ้ยขอไปด้วย โอ้ยเจ็บหลังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปก่อนได้อย่าจับพี่อย่าจับพี่ลงไปซะโดนบด เฮ้ยมาอีกแล้วจับมันใส่เครื่องบดเนี่ย
ไป ไม่มี
เป็นดูดลงไปดูดลงไปแล้ว เอาตำรวจลงไปอ้าวมันขึ้นมาได้ไงวะไอ้ตำรวจโดนดูดไปเถอะยอมตายเถอะ เอาไปแล้ว เอ้ยไปมันไปโดนดูดเอ้ยเอ้ย เบอร์เกอร์โดนบัดได้
เหนือบท
เฮ้ยกูโดนบดเฮ้ยดึงกูดิ
นี่ผมดึงใครนี่ผมดึงใคร
โอเคโอเคโอเค
อ๋อ
แล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้มาร์คลงไปไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คเอ้ยไอ้ เฮ้ยไอ้ตำรวจเดี๋ยวเราเดินลงไปดิเอ้ยหลอกหลอกหลอกเอ้ยมาดิมาดิน่าจริง เอ้ยนี่แหละ
จังหวะนี้
จับ ไป ไป
หน้าถูหน้าถู
ฮะโอ้ โอ้โห หลังป้องหลังป้องเอ้ยตื่นมาดิลูกพ่อเอ้ยตื่นแล้ว เฮ้ยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปตัวเอ้ยคุย
ทีมมาก
เฮ้ยโอ้ยโอ้โดนหนีบ เฮ้ยมันยัด
ข้ามาแล้วว้าว
ไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็ก มันหลับแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โดนลูกหลง มาแล้วตำรวจตำรวจระวังตำรวจจับระวังตำรวจจับ อันนี้มันทำให้เกมเร็วขึ้นอย่า
อย่า
เฮ้ยทำไมเหลือพี่คนเดียวสี่ละคนเฮ้ยจะเป็นหนึ่ง
เฮ้ยเอาแล้ว
เอา โต๊ะศอกอะไรนี่ จับโยนเฮ้ยมาวะมาไม่ทำอะไรเลย
ไม่เล่นเลยสักตาหนึ่ง
โอ้ด่านนี้แล้ว
เฮ้ยพี่หมากระโดดถีบหัวผม
ด่านนี้โหดมากเลย
เอาเยอะเอาเยอะกูจะไม่ทำเหี้ยอะไรกูตายเยอะแล้วกูงอนด้วย กูไม่เล่นด้วยกูงอน
เหี้ยอะไร
ไปแล้วดูดไปแล้ว เอา
โดดมาพี่โดดมา
ว่าเด็กกูลากไว้หมดอะเอาดิ
เอ้ยออกไปช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยเฮ้ยพี่ออกหน่อยเอ้ยบังแล้วบังแล้วไอ้มาไปไหน
อย่ายุ่งกับผมกูไม่ไป
เอ้ยพี่ขึ้นหน่อยพี่ขึ้นหน่อยพี่ขึ้นหน่อยไอ้มา เอ้ยไปแล้วเก็บหมวกให้พี่หน่อย
อย่ายุ่งกับกู
กระโดดขึ้นมากระโดดก่อนกระโดดโอเค
ดูไปแล้วสองตัว ต่อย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 เอาหลับเลยลงไปไส้ตำรวจเอ้ยขอบคุณมากไอ้สอยมันเอ้ยเอ้ยพี่ขึ้นช่วยแล้วพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว ยืนขึ้นมาหน่อยเอ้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 ยขึ้นมาแล้วโอ้ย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  ไอ้มาร์คนี่แหละ ตัวดี
เฮ้ยด่านนี้ยากด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้อย่า อย่า ไปซะ
ปล่อยให้ไหล ไป
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยไม่มีหมวกน้องแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไอ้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 โอ้ย
お前はもう死んでいる。
เฮ้ย เฮ้ย
กูต้องปล่อยเมาส์ไหน กูต้องปล่อยเมาส์ไหนปล่อยเมาส์ขวา
ขวาขวา เอา อี
ขอโทษผมขอโทษผม
เฮ้ยเฮ้ย
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เฮ้ย ของปากหอมคอนะครับวันนี้ก็กับเกมแกงอะไรนะ แก๊งบีทชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่อง The Ska Game ด้วยครับตอนนี้เรามี TikTok The Ska Game นะฝากเข้าไปติดตามด้วยครับก็อัปเดตเกมเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ